สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็จะ พามาดูกิ่งนะครับ หลังจากที่มี เพื่อนๆนะครับ พี่น้องสอบถามมานะครับว่า หลังจากที่เราพลูนเสร็จนะครับ เราจะทำอย่างไรต่อนะครับ เราจะ พลูนต่อเลยไหมหรือว่าเราจะงดน้ำนะครับ หรือว่าเราจะ ใส่ปุ๋ยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็จะ มาแนะนำวิธีนะครับที่ ผมได้ ปฏิบัติอยู่นะครับ ซึ่งก็ มันก็จะต่างจากหลายๆท่านนะครับ ก็ลองนำไปประยุกต์ดูนะครับ ทีนี้มาฟังวิธีแบบผมนะครับ นี่คือ โรงที่เราเก็บผลผลิตไปแล้วนะครับ หลังจากที่เก็บผลผลิตไปแล้วนะครับ ผมก็จะ ให้น้ำต่อนะครับ โดย เริ่มใส่ปุ๋ย 8-24 นะครับ ก็ ขั้นตอนก็คือทำเหมือนช่วงที่เราสะสมอาหารนะครับ ก็คือใส่ปุ๋ยรดน้ำนะครับ ไปสักประมาณ 3-4 ครั้งนะครับ จากนั้นเราก็ มา พ่นสะสมอาหารทางใบช่วยนะครับ โดยหลักๆก็จะใช้ 0 52 34 นะครับ เป็นตัวหลักร่วมกับแคลเซียมโบรอนอะไรพวกนี้นะครับ จากนั้นเนี่ย พอเราสะสม ครบแล้วนะครับ เราก็จะทำการพลูนนะครับ ซึ่งการพลูนนะฮะก็ตอนนี้เนี่ยมันจะอยู่ในช่วงของ เดือน ปลายเดือนธันวาคมนะครับ ก็จะทำการ ตัดกิ่งสั้นนะครับ ประมาณ 2 ตานะครับ 2-3 ตาก็แล้วแต่ นะครับ ลองดูนะครับ จากนั้น ก็ ให้น้ำให้ปุ๋ยตามปกตินะครับ ซึ่งช่วงนี้เนี่ยก็จะเป็นช่วงที่ ผลผลิตอาจจะ มีหรือไม่มี มากน้อยขึ้นอยู่กับ การสะสมอาหารความสมบูรณ์ของต้นของกิ่งนะครับ ฉะนั้นหลักๆก็คือในช่วงนี้เนี่ยเราจะพลูนกิ่งเพื่อสร้างกิ่งใหม่นะครับ เพื่อที่จะไปพลูนในช่วง กลางปีนะครับ แล้วก็ให้ออก ในช่วงปลายปีนะครับ ก็คือช่วงนี้เนาะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็ลองนำไปประยุกต์ดูนะครับ ที่เห็นใบนี้นะครับก็คือผลมาจากการงดน้ำนะครับ แล้วก็การสะสมอาหาร ถ้าลักษณะแบบนี้เนี่ยก็แสดงว่า ค่อนข้างดีนะครับ ใบทึบใบหนา แล้วก็ใบเปลี่ยนสีนะครับ อีกหลักการหนึ่งก็คือเราจะสังเกต นะครับ โดยการเด็ดใบนะครับ มาแล้วเราก็ บีบดูนะครับ ถ้ามันกรอบนะฮะแสดงว่าการสะสมอาหารนั้น ได้ผลนะครับ แต่ถ้าใบยังไม่กรอบก็แสดงว่าการสะสมอาหารนั้น มันยังไม่ค่อยได้ผลดีเท่าไหร่นะครับ จากประสบการณ์นะถ้าใบกรอบ โอกาสที่จะมีลูกติดดอกก็จะ สูงด้วยนะครับ ก็ลอง นำไปประยุกต์ดูนะครับ สวัสดีครับ